สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้เลิกงานมา ครับป้องกันห่างไกลโควิดครับโดยการ ยำหมักม่วงครับ หมักม่วงได้มาจากอำเภอซื้อมาครับซื้อมาจากอำเภอ กันทรลักษ์ครับ หมักม่วง ซื้อมากิโล20 บาท เริ่มต้นเลยครับโดยการ ปอกม่วงครับ ปอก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  ปอกม่วงครับ ปอกไป ปอกไปม่วง หรือว่าบ่อยากปอกก็ได้ครับ วันนี้สิกินยำหมักม่วง แต่ว่าต้องปอกก็ได้ มันยังแซ่บ ปอกแล้วละหมากหนึ่ง หมากสองก็สิปอกคือกันพี่น้องเอ้ย ปอกไป ภาษาผู้ไทยคำว่าเลาะปึเลาะปึ ปอกม่วง หรือว่าสับหรือว่า ปอกม่วง อันนี้น่าจะเป็นหมักม่วง เขียวเสวยป่ะหรือว่าฝาลัน ฟ้าลั่น หมักม่วงเอามาจากคุณแล้วบ้านซ้ำตาล่มพี่น้องเอ้ย บ้านซ้ำตาลมอำเภอ กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่แหละ โอ้ สองหมาก นี่ สองหมาก สองหน่วย สองหน่วย โอ้ สิยำให้กินได้บ้านี่ ยำมะม่วงยำมะม่วง ยำมะม่วงแบบบ้านๆกินแบบไทยบ้าน คนบ้านๆซับ อ้ายมันคน บ้านๆบ่มีสุดข้าราชการ บ่มีเครดิต ฮักให้เจ้าเหมือนใคร เพลงไอ้ลงอันนี้ครับ เพลงไอ้ลงอุทุมพร ซับแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านบางภาษาก็อ่อนฟักนะครับ ซอยต่อหันรึบ ม่วงโอ้แซ่บแท้ นี่ครับ อู้ ปาดปาด มันต้องปาดพี่น้องเอ้ย นี่แซ่บ นี่แหละ ม่วง ตอนใหญ่โหด โอ้หมากนึงก็ได้หลายเด้ ของเขาหน่อยขาแม่เด้ โอ้กินกับข้าวก็ได้เด้นี่ ยำหมกม่วง โอ้ผู้ใดอยากสิส่งออนไลน์ไปให้กิน โอ้ มันบ่ธรรมดาเด้นี่พี่น้องเอ้ย แต่แซ่บคักเลยนี่ครับ ข้าวแกนพอดีพี่น้องเอ้ย บางหมู่บ้านก็เอิ้นมันข้าวดังข้าวดัง บางหมู่บ้านก็ว่าเอิ้นแท็ดมันแท็ดหมักม่วง นี่ หมากนึงได้หลายหลายเด้ โอ้ได้หลายแท้เนาะ โอ้ได้หลายได้หลายพี่น้องหมากนึงได้หลาย เอาอันนี้มันออกนี่ เอาหยังมันออกนี่พี่น้องเอิ้นหยังอันนี้มัน เอาอันนี้มันออกอันนี้มันออก ซอยใส่กันโลดบาด โอ้ยกินในการเลย บรรยากาศ ต้านภัยโควิดด้วย การเพิ่มวิตามินซีพี่น้องเอ้ย โอ้เอาอีกเอาอีกเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย ได้หลายเติบไปด้วยนี่ได้หลายเติบ หมากนึงอันนี้ หมากเดียว ก็สิเอาสักหมากนึงเอาเพิ่มอีกหมากนึง เลิกงานมากอะ คิดอยากกินโอ้หมากม่วงแช่ตู้เย็นไว้อยู่ตัวนี่ ซื้อมาจากกันทะลัก ยามนี่หมากทุเรียนบ่ออกก็ไปซื้อหมากม่วงเขา ซื้อหมากยงชิดเขา มีหลายหมากออกเด้พี่น้องเอ้ยอำเภอกันทะลัก อำเภอแห่งผลไม้ภูเขาไฟ สวนทุเรียนภูเขาไฟเด้อยู่ศรีสะเกษ นี่หมากม่วงอู้กำลังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ล่ะ เฮ็ดไปจมไปกินไป ทั้งพี่น้องได้กินอยู่บ่เนาะ ยามหมักม่วงตัวยามนี่ ยามหมักม่วงก็ต้องกินหมักม่วง ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะ ยามทุเรียนจะกินทุเรียนยามหมักมี่ก็กินหมักมี่พี่น้อง ยามบักเขียบก็กินบักเขียบอีสานบ้านเฮา คนบ้านๆคนบ้านนอก อ้ายมันคนบ้านๆเพลงไอ้ลงอุทุมพร ไปหาฟังเด้อใน YouTube อ้ายมันคนบ้านๆบ่มีสุดข้าราชการ รงอุทุมพร เฮ้ย โอ้ยว่าแต่นี่เอาอันนี้มันออกอีกก่อนนี่ หมากนี่อันนี้มันก็คือมีคือกันนี่มีอันนี้มานี่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยำหมักม่วงสู่กิน มื้อนี้ ก้อยหมักม่วงไปอื่นยำเยี่ยมดอกก้อยหมักม่วง เอาละมีได้สองหมากพี่น้องเอ้ย ได้สองหน่วย เครื่องกับบ่ครบหยังดอกนี่ได้บักม่วง ได้บักม่วงมาแล้วครับ บักม่วงมาแล้ว นี่หยังครับ <coughs> มาเลย แจ่วขั่วครับ ข้าวคั่วครับ ถ้าบ้านผมเอิ้น แจ่วโค้ข้าวไหม้นะครับบ้านผมเอิ้น เทลงไปครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนี่ อุ้ย โอ้โหเป็นแต่แซ่บเนาะ นี่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ไป ใส่ยังอีก นี่พี่น้องนี่ แป้งนัว ใส่ไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ไม่ได้ใส่หลายหรอก แป้งนัวนะครับ ใส่น้ำตาลมันสักหน่อย ไปน้ำกันดิ รายการครัวคุณโต้ครัวคุณโต้ ใส่ซ้ำนี่แหละน้ำตาลพอละ และที่ขาดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย นี่น้ำปลาที่พรส ใส่ขวดใหญ่ก็กินบ่แซ่บปานใดเด้ เพราะว่าขวดใหญ่มันสิกินบ่หมด นะซ้ำนี่ล่ะ โอ้หอมเด้ หอมเด้ คนเลยครับมัน พี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่งเป็นตาแซ่บตะบัด คนให้เข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งนะ พี่น้องเอ้ย โอ้โหกินนี่ขี้ร่องขี้ไหลอยู่แล้วเนี่ย เบิดนี่เนาะ โอ้ กินเบิดบ่เนาะ กินบ่เหมือนกระเทยให้หมาหมาสิกินอยู่บ่เนาะ ยำหมักม่วง สดๆพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิยำอีกหมากหนึ่ง ยังเหลืออีกหน่อย ซิมมันก็ได้ โอ้แซ่บเลย มาซิมมันกัน ยำหมกม่วงพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ แซ่บเด้อ ยำผู้เดียวกินผู้เดียว รักกินผู้เดียวยันหมู่กินน้ำ <laughs> แซ่บเด้อ สั่นหนึ่งเลยพี่น้อง สุดยอดครับ ยำหมากม่วง ก้อยหมากม่วง ของแท้อีสาน ต้องเป็นผลไม้ตามฤดูกาล โอ้ เหมาะเจาะเลยพอดีทุกอย่างเลย บ่ต้องเพิ่มหยังเลย แซ่บละ โอ้ยเผ็ด เอา ส่ำนี้เหรอพี่น้อง แซ่บ สวัสดีครับ